สวัสดีครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่น ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ เข้าไปศึกษากันดูในช่องมีทั้งหมด สาม คลิป สาม อี พี ใครที่สนใจหวยหุ้นกลางวันนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ เข้าไปกดติดตามลิงก์ Facebook ได้เลย ผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โอเค มาเริ่มในทางวันนี้กันที่รัสเซียนะฮะ ผลเมื่อวาน เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สี่ สูตรหลักเข้าตัวเจาะ ห้าเจ็ด นะครับ สูตรรองผมให้ไว้ใต้คลิปเป็นสูตรรูดวิ่งนะครับ เข้ารูด เก้า เมื่อวาน โอเค แนวทางวันนี้นะครับ เด่นตัวแรก ศูนย์ ตัวเจาะนะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปด ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ หก ตัวเจาะนะฮะ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็ หกเก้า ครับ ต่อมา ดาวโจนส์ ผลเมื่อวานนะครับ แปด หก เก้า สอง แปด สูตรหลักเข้าตัวเจาะ สองแปด สูตรรองเข้ารูด เก้า นะครับ สูตรรองอยู่ใต้คลิปสูตรรูดวิ่งนะฮะ ดูควบคู่กันไปได้ แนวทางนี้ครับ เด่นตัวแรก สอง ตัวเจาะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเจ็ด แล้วก็ สองแปด เด่นอีกตัวครับ ห้า ตัวเจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าเก้า ครับ ต่อมา เยอรมัน เมื่อวานสูตรรองเข้ารูด เจ็ด นะฮะ แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก เจ็ด ตัวเจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดเก้า เด่นอีกตัวครับ แปด ตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็ แปดเจ็ด ครับ สุดท้ายอังกฤษ แนวทางนี้นะครับ เด่นตัวแรก สอง ตัวเจาะ สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปด เด่นอีกตัวครับ หนึ่ง ตัวเจาะนะฮะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าครับ โอเค ลองพิจารณาดูครับ ทั้งสูตรหลักสูตรรองที่ผมให้ไป อ่ะ ยังไงฝากกดติดตามลิงก์ Facebook ของหวยหุ้นกลางวันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ